ครับ ก่อนอื่นขอทักทายทุกท่านที่เข้ามารับชมครับอย่างเป็นทางการครับ ครับ มื้อนี้ผมได้มีโอกาสนะครับ ออกไปเบิ่งสวนผักนะครับ ก่อนไปเบิ่งสวนผัก ผมจะพามาเบิ่งครับเฮือนน้ำที่ปลูกไว้เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ ชื่อเรือนน้ำนะครับ มีชื่ออยู่ว่าเรือนน้ำพรรณการนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเนาะครับ ไปเบิ่งทางในนะครับ ตอนนี้บ่มีคนอยู่นะครับ แต่กี้เพิ่นก็อาศัยอยู่ตรงนี้ละ อยู่เฮือนน้ำหลังนี้ครับ จะมีอยู่หนึ่งห้องนอนนะครับ ส่วนสระหนองนี้นะครับ จะเป็นสระเนื้อที่ก็อยู่ประมาณ 1 ไร่นะครับ ไปเบิ่งครับ ภายในห้อง หมอนมุ้งที่นอนนะครับ ยังอยู่นะครับ แต่ว่าก็เก่าแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่ได้อาศัยอยู่ตรงนี้ครับ หลายปีแล้ว หลังจากที่เพิ่นได้ปลูกเฮือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาออกไปเบิ่งนะครับ หนองที่เพิ่นเลี้ยงปลาอีกหนอง ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นปลานิลและกับปลาตะเพียนนะครับ เวลาเอาหัวอาหารนะครับ โยนลงไปนะครับ ปลามันก็จะมารุมตอดรุมกิน หลายนะครับ ปลาในบ่อหลาย ประมาณกะ 4,000 โตนะครับ 4,000 โตที่ทางด้านเจ้าของเพิ่นนะครับ ได้เอามาปล่อยเลี้ยงนะครับ ขายบ้าง กินบ้างนะครับ ตามที่ผมได้สอบถาม ตอนนี้ครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งสวนผักนะครับ สวนผักแปลงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ โอ้ ลืมเลยนะครับ ลืมบอกว่าเจ้าของสวนเป็นผู้ใดนะครับ เพิ่นนะครับ มีหน้าที่รับราชการนะครับ เป็นครูสอนอนุบาลนะครับ มาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าครูท่านนี้ครับ เพิ่นกะอยู่แบบพอเพียงนะครับ อาชีพหลักนะครับ สอนเด็กนะครับ ส่วนกลับมาบ้านยามมื้อแลงนะครับ เลิกเรียนมาเพิ่นก็มาอยู่กับสวนผัก เพิ่นจะปลูกนะครับ แล้วก็ดูแลแบบนี้นะครับ เฮ็ดแบบนี้นะครับ มา 20 กว่าปีแล้วนะครับ ส่วนผักนางอ่างหญ้าต่างๆนะครับ บ่ว่าสิเป็นหอมบั่ว มะเขือ ผักสะระแหน่ หอม หรือว่าผักชีต่างๆนะครับ ที่เพิ่นได้ปลูกไว้ เท่าที่ผมได้สอบถามนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเก็บภาพให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แทบบ่ได้ซื้อเลยนะครับ ผัก นอกจากว่าจะเป็นการเป็นงานเท่านั้นนะครับ ที่เพิ่นจะต้องหาซื้อมานะครับ เพราะว่าในงานนะครับ ต้องใส่ผักหลายนะครับ มีแค่นั้นครับที่ต้องซื้อผักกิน นอกนั้นนะครับ แทบบ่ได้ซื้อเลยนะครับ ตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีนะครับ ส่วนเจ้าของสวนนะครับ เพิ่นก็มีชื่อเสียงเรียงนามอยู่คือว่าครูหวีนะครับ เพิ่นก็ปฏิบัติแบบนี้ครับมาตลอด เดี๋ยวจักหน่อยครับ ผมจะพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเอาน้ำมาแต่ไสมาหดตรงนี้นะครับ ส่วนน้ำนะครับ เพิ่นก็ได้เจาะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ งามครับ งาม ผักเพิ่นงาม ตามที่ผมได้เดินเลาะนะครับ เบิ่งสวนจนทั่วแล้วนะครับ ทุกบริเวณนะครับ งามนะครับ งามมาก นี่คือบ่อปลานะครับ ที่ได้เห็นกันตอนต้นคลิปนะครับ เป็นบ่อปลานิลกับบ่อปลาตะเพียนนะครับ นี่ครับคือน้ำบาดาลนะครับ โซลาร์เซลล์ที่ผมได้เจาะไว้นะครับ กะเจาะได้กะประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ แต่ก่อนนี่เพิ่นใช้ปั๊มไฟฟ้าดูดน้ำจากสระนะครับ มาหด ที่ตัดสินใจนะครับ เจาะบาดาลโซลาร์เซลล์กะเพราะว่าอยากลดค่าใช้จ่ายด้านค่าไฟนั่นเองนะครับ ไปเบิ่งครับ ผมจะพาไปเบิ่งสวนผักนะครับ อีกแปลง นี่แหละครับ คือเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ เป็นครูนะครับ รับราชการ ตกแลงมาเลิกเรียนมานะครับ เพิ่นก็จะมาอยู่กับสวนผักนะครับ ก็มีความสุขดีนะครับ ตามที่ผมได้คุยกับทางด้านครูเพิ่นนะครับ แต่เสียดายครับ ครูเพิ่นบ่กล้าเว้ากล้าปากนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าบ่เคยชินนะครับ กับตรงจุดนี้นะครับ ผมก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์สดนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ได้รับฟังจากปากของครูเพิ่นเองนะครับ ท่านใดนะครับมามีโอกาสนะครับ ได้มาเจอ จะมองบ่ออกเลยครับว่าเพิ่นมีหน้าที่รับราชการนะครับ ครับ สุดท้ายนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ